สบายดีพี่น้อง สุผู้สุคน พ้อกันตอนบ่ายพี่น้อง เอ้ย ตอนใกล้สิเที่ยง มื้อนี้ก็อยู่ในงานศพของพ่อบ่าวบอย มาเบิ่งว่าเจ๊อำมาลากากีเพิ่น
ผู้ชายจุด
เจ๊
ไปส่งพ่อใหญ่ขึ้นสวรรค์พี่น้อง เป็นบุญเป็นกุศลนำกันเด้อจ้า
นางสิบวชชี
แม่น อันนี้คือบวชชีพราหมณ์จ้า
บวชชีพราหมณ์ หัวบ่ได้โกน
หัวบ่ได้โกนนะ บ่เป็นหยังพี่น้อง นางเคยบวชมาหลายงาน เป็น 10 กว่างานแล้ว ให้ห่มขาว ใจพร้อม ใจพร้อม ยังไงก็ต้องพร้อม
อันใส่เสื้อดำนำ อันอ้ายบ่าวดำพี่น้อง
ใส่ชุดเหลืองเลย ห้ามแตะสาวนะลูก รู้มาตั้งนานค่ะ ตั้งแต่ยังไม่ใช่ค่ะ แตะเลย
ลูกสาว
ลาวาแล้วคุณลูก
บรรยากาศในงานก็ตอนนี้ช่วงที่ชุลมุน สิเข้าพิธีบวช เพื่อจะไปส่งสการคุณพ่อเพิ่น แต่ในงานของเฮากะมีตานักข่าวหลายช่องพี่น้อง เบิดทุกช่อง ช่องบ่าวกัปตัน
ฝากกดติดตามช่องบ่าวกัปตันนี่เด้อ ผู้เฒ่ามี ไอ้ FC ของผู้เฒ่ามีเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ
เฮาสิพาไปเบิ่งบรรยากาศในงาน อันนี้ก็สิเป็นด้านอยู่ในครัว ด้านในครัวสิเป็นตำบักหุ่งเลย กับข้าวหลายอย่าง เดี๋ยวเฮาสิไปตามหาสาวจอยว่าตอนนี้เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ไส สิมีกลุ่ม พูนพูนตามมา อันนี้ก็สิเป็นสุผู้สุคนมาเบิดสุผู้สุคน
สวัสดีป่ะ
อันนี้เป็นน้องดำพี่น้อง สิบวชเณร
สบายดีพี่น้อง
หลายคนพอโกนหัวปุ๊บ หลายคนก็สิจำบ่ได้
ระวังเลยเตะผ่าสบงเลยล้มเด้อ
อันนั้นเป็นบ่าวดาวพี่น้อง อันเนี้ยอ้ายของน้องดำ แม่นบ่ดำ หน้าตาคือบ่คือกัน ฮะ อันนี้พระมาจากบ้านใดเนาะ อันนี้ <laughs> อันนี้เป็นสาวจอยเพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็สิบวช บวชเณรให้ลุง
สาวจอยบ่ได้ได้บัดนี้นะ
เอ้า สิเอิ้น โอ้ย
บวช
เป็นสองอย่าง
สิเอิ้นว่าอันสาวจอยบ่ได้แล้ว
บักจอย บักเสี่ยว
บ่าวจอย
เด้อจอย ห้ามสึกเด้อ
บวชจักพรรษาหนึ่งเนี่ยจอย
รับรองจั่วครูบานี่ห่วย
ไปบวช <laughs> บ่ ไปบวชบ้าน ไอ้วัดใดก็สิ อย่าพ่อสิกหนีเบิด เว้าเล่นซื่อเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิหาว่าเว้าเล่นเว้าหยอกสาวจอยเพิ่น
แซวๆ ลงวัดคู่มื้อแล้วสาว
แต่เจ๊อำมาลากากีเพิ่นบวชชีฟาร์ม
ไม่เพิ่มแล้วยาวตัวนั้น
อันนี้สิเป็นเณร เณรดำ
แต่กระดำอีหลี ดำ
บรรยากาศรอบๆ งานพี่น้อง ตอนนี้พระเพิ่นกำลังฉันข้าวเพล คนกำลังเริ่มทยอยมาเรื่อยๆ หลายขึ้นหลายขึ้น
อาทาสิเม อากาสิเม ญาติเม ตาสะกะตะเม เปตานัง ทักขิณัง สัจจะ ปุพเพ กะตะมะนุสสะยานะ
อันนี้สิเป็นรถแก่ศพ
ปริเทวานะ
อันนี้คือส่วนหนึ่งของบรรยากาศในงานพี่น้อง คนหลายอยู่ เริ่มทยอยมาเรื่อยๆ เพราะช่วงนี้กำลังสิกินข้าวเที่ยง ข้าวเพลเนาะ บรรยากาศในครัว
พอดีคุณบ่ได้
เจ้เพิ่นก็ใส่ชุดขาวเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
แต่ว่ายังบ่ได้รับศีลพี่น้อง
ต้องไปบวชอยู่วัด
ต้องสู้กันได้พี่น้อง ยังบ่ได้รับศีล ต้องรับศีล ต้องอยู่ในช่วงความสำรวมพี่น้อง
เจ้เพิ่นมาสองมื้อแล้วพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็นอนอยู่พี้
เมื่อคืนนี่แทบบ่ได้นอนจ้ะ ได้นอนประมาณชั่วโมงหนึ่ง นอนตี 4
ต้องตื่นแต่เช้ามาเฮ็ดกับข้าวซอยงานเขาเจ้าเนาะ มื้อนี้ก็เสียงสิบ่ดังโวกเวก หลายคู่หลายคนก็สิบ่ต้องแปลกใจดอกพี่น้อง เป็นเรื่องปกติ
เริ่มลงบวชก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งพี่น้อง เริ่มยกย้าย
เขาเจ้าสิเอาศพลงจักโมง ไปส่งสการประมาณบ่าย 2
<laughs>
เจ๊แหล่
สบายดีพี่น้อง มาได้กินข้าวนำกัน
ญาติทางฝั่งบ่าวหมีกะมาหลายเติบพี่น้อง มีน้องสาว มีเจ๊แหล่ อันผู้ใส่กรุ๊ปนะก็แม่น
อันที่ปีนฟ้าผมก็แม่น
เอาคือจ้ำแจ่ว
มันเบิดแล้วพี่น้อง
มีอยู่ของกินนะ
กินหลายพี่น้อง ตักมาบ่ทัน
น้องสาวก็มา เอื้อยก็มา อำมาลากากีก็มาตั้งแต่เมื่อวานพี่น้องเอ้ย
เนาะ โอ้ บวชเรื่องนี้หลายเนาะ สงสัยเพิ่นสิอยู่วัดเบิดเดี๋ยวนี้เนาะ เป็นลูกศิษย์ของครูบาบุญเฮา
ไปบวชรับศีลนั่นก็มาพี่น้องเอ้ย
ถือว่าครับเนาะ จะได้เข้าสู่พิธีทางการเนาะ อันนี้ถือว่าคุณงามความดีของเพิ่นนี่ก็ โอ้ย พี่น้องเฮาเนาะ ก็บ่ธรรมดาเนาะ จังใดก็พี่เฮา ในเมื่อว่าเพิ่นจากไปแล้ว
บรรยากาศในงานพี่น้องเอ้ย
ได้ ถือว่าพวกสิบวชนะกินข้าวให้มันอิ่ม พี่น้องว่า โอ้ย อยากกินข้าว พอมองจุดเหรอ ถือว่าขอแผ่เหือแผ่แฮงนำบรรดา
หลังจากที่บวชรับศีลไปแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เณรไก่ <laughs> เป็นเณรหรือเป็นพระ
สบายดีญาติโยม
อันนี้เป็นหยังนี่ <laughs> จอย
จั่วจอย
เป็นจั่ว เป็นเณรนั่นแหละเนาะ เขาเจ้าเอิ้นว่าบวชเณร อันนี้ก็เป็นแม่ชี
อำมาลา
อำมาลากากี
อำมาลา อำมาลาเฉย
อันนี้เด้เขาเอิ้นอีหยังนี่ บวชพราหมณ์บ่ ใส่ชุดขาว อันนี้แม่น้องดำพี่น้อง กำลังเคลื่อนย้ายพี่น้อง กำลังเคลื่อนย้ายศพพี่น้อง แต่เพิ่นบ่ได้เผาอยู่ป่าช้าพี่น้อง เอาลงหางนาเขาเจ้าเอง คนหลายพอสมควร หลายร้อย บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศในงานศพ แต่บ่ไกลจากเฮือน ประมาณ 200 300 กิโล 300 เมตร คนหลาย คนหลายพี่น้อง หลาย
อยู่เฮือนผู้ห่างน่ะ
หลายร้อยเนาะเจ๊
หลายร้อย
สบายดี สบายดี
ปะทะ
เอา มาจากซ่องใดเนาะ
ลุงค้าพามวลเด้อ
มาจากสวรรค์พี่น้อง จากแขวงสวรรค์ บ่ได้มาใกล้ๆ เพิ่นก็มาร่วมงาน
นี่ก็ช่องสาวที่สายแดก ช่องบ่าวหมี
แม่น โดย คนหลายหลาย เออ ปู้น ยังบ่ทันได้สุด อยู่ในแจ่นาเขาเจ้าเนาะ หางนาเขาเจ้า ข้างหนองสา แต่เพิ่นบ่ได้เอาไปป่าช้า อยู่ใกล้ๆกับบ้านเพิ่นเอง อยู่กับใกล้กับเฮือน คนหลายหลายหลาย คนยังบ่ทันเบิด
ไปดีอยู่ดีเนาะ น้ำเนาะ
โดย
ห่วย บ่าวกัปตันคือถือหลายกล้องแท้
ไอ้มีคนฝากไว้พี่น้อง
ฝากในอีกเนี่ยเป็นหยัง
เดี๋ยวบ่าวไก่กับมาฝาก
บรรยากาศในงานกับพี่น้อง ญาติพี่น้องเพิ่นก็มาเบิดสุผู้สุคน หมู่มิตรสหายมาหมด อากาศก็ฮ้อนๆ แน่พี่น้อง ด้านหลังพี่น้อง
เราจะไปอยู่ฮ่ม
คือบ่ลุก
ก็ยังว่าไป ไปหมู่เลยย่าน เสี่ยวไห้ จะไปทางไหน
จูดส่งวิญญาณพี่น้องเอ้ย เบิดแล้ววะ เริ่มทยอยกลับ เป็นอันเสร็จพิธีพี่น้อง
โดยแม่นเจ้าค่ะ เสร็จภารกิจแล้วสำหรับมื้อนี้จ้ะ
ก็สิได้แยกย้ายเมือกลับไผกลับมัน
ส่งเพิ่นขึ้นสวรรค์แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เพิ่นไปสู่สุคติ ไปอยู่ภพภูมิที่ดีแล้ว เหลือแต่ซุมเฮานี่แหละนั่งหันใจ
คนที่มีชีวิตอยู่ก็
ต่อไป
ถือว่าใช้เวรใช้กรรมกันต่อไป เป็นเรื่องปกติของสัตว์โลกเนาะ มีเกิดต้องมีตาย มีดับเป็นเรื่องปกติ
เสร็จจากนี้ก็สิไปส่วงแล้วพี่น้อง
คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน พ้อกันคลิปหน้า ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีเสร็จงานเรียบร้อย ไปแล้วพี่น้อง